เดี๋ยวนี้มันจะมีตัว พัดลมนะครับ พวกอุณหภูมิหม้อน้ำแบตเตอรี่ อะไรประมาณนี้นะครับ ความเร็วรอบเครื่อง อัตราการสิ้นเปลือง Google Map ก็ลื่นดีนะครับ ทัชลื่นๆเลย เพราะว่าผมซื้อแบบแรมรอมเยอะเลยนะครับ แบบว่ากะว่าจะไม่เปลี่ยนจออีกแล้วนะครับ จนกว่าจอจะ burn หรือเป็นเส้นหรืออะไรไปนะครับ
Let's go.
ก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mungkorn online และผมมังกรนะครับ ซึ่ง EP นี้เนี่ยก็จะมารีวิวอีกหนึ่ง item นะครับ นั่นก็คือจอ Android ในยุคของช่วงปี 2024-2025 นะครับสำหรับติดรถยนต์นะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยจอ Android ก็มีวิวัฒนาการเยอะขึ้นเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ รวมไปถึงมีพวก GPS 4G อะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็สามารถ ต่อได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่ามีพวกปลั๊กตรงรุ่นหรือว่าปลั๊ก CAN bus อะไรอย่างนี้แล้วนะครับ ก็คิดว่าน่าจะง่ายกว่าเดิมเยอะนะครับ เพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยจอ Android ถ้าจะติดรถนะครับ เราต้องมานั่งไล่สายทีละสายนะครับ ว่าสายไหนเป็นสายไหนนะครับ แล้วก็ค่อยๆอาร์คทีละสายนะครับ ในส่วนของตัวจอนะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยเหมือน มันมีหลาย ๆ อย่างมากขึ้นนะครับ ซึ่งผมเนี่ยเลือกเป็นจอ In-Cell นะครับ แล้วก็ มีพัดลม ท้ายเครื่องนะครับ ท้ายตัว Android นะครับ เพื่อระบายความร้อน ก็น่าจะทำให้ ตัวจอเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่าครับว่า มันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นตัวหน้ากาก ส่วนตัวรถผมนะครับ Mazda rx8 ซึ่ง ในประเทศไทยนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะขายแต่หน้ากากสำหรับจอ Android 7 นิ้วนะครับ อันนี้ผมสั่งจากจีน โดยเป็นตัว หน้ากากจอ 9 นิ้วนะครับนะตรงนี้มันก็เขียนระบุเลยว่า 9 นิ้วนะฮะ แล้วก็ ตัว ส่วนนี้นะครับ ส่วนกรอบมันเนี่ยจะยื่นออกมาเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้สามารถ ขยายแล้วก็ติดจอขนาด 9 นิ้วได้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มีรูน็อตสำหรับยึดจอ Android นะครับ แล้วก็ ส่วนนี้นะครับต้องถอดมาจาก ตัวจอคอนโซลรถเก่านะครับ เอามาใส่เป็นตัวปรับแอร์นะครับ แล้วก็ปรับทิศทางแอร์ นี่นะครับ มันก็จะมีรูน็อตยึดต่างๆนะครับ แล้วก็ส่วนที่เขาไม่ได้ให้มานั่นก็คือตัวกิ๊บล็อกตามด้านข้างนะครับ เราก็ต้องถอดกิ๊บล็อกมาจากตัวเก่าด้วย ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นรูยึดน็อตนะครับ ซึ่ง คอนโซลเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับ ยึดน็อตไม่กี่ตัวนะครับ แล้วก็ติดกิ๊บก็แน่นแล้วนะครับ ส่วน ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นตัวจอ นี่นะครับตัวจอก็ไม่มีอะไรมาก ก็เหมือนจอ Android ทั่วไปนะครับแต่ว่าด้านหลังเนี่ย เดี๋ยวนี้มันจะมีตัว พัดลมนะครับ ตัวพัดลม สำหรับทำงานนะครับแล้วก็ มีพวกพอร์ต USB นะครับ GPS 4G อันนี้เป็นสายดินนะครับแล้วก็ power นะครับ ซึ่งมันจะมีสายต่างๆมาให้เลยนะครับอย่างถ้ามันไม่มีตัวตรงรุ่นนะครับมันก็จะมีสายที่เรียกว่าสาย CAN bus ให้นะครับเป็นสายลักษณะนี้ นี่นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็คือไม้สำหรับงัดคอนโซลนะครับ เพื่อไม่ให้คอนโซลเราเป็นรอยนะครับแล้วก็จะช่วยให้งัด ได้ง่ายขึ้นนะครับงัดคอนโซลได้ง่ายขึ้น ก็ใช้ไม้นี้ดีกว่านะครับอย่าไปเอาพวกไขควงแบนงัดนะฮะไม่งั้นคอนโซลเป็นรอยนะครับต้องมาเก็บงานอีกทีอันนี้เป็นสาย Wi-Fi กับกล้องหลังนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นสายสำหรับต่อ USB นะครับ มี2สายนะครับ อันนี้สายสำหรับต่อ GPS นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นสายสำหรับต่อ Wi-Fi 4G นะครับสายสัญญาณ 4G คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นตัวกล้องหลังซึ่งจริงๆมันมีแบบกล้อง360องศาด้วยนะครับแต่ว่าด้วยความที่กระจกรถผมมันเป็นกระจกกานาดอนะครับ เลยไม่อยากเจาะให้เสียของนะฮะก็ ใช้แค่กล้องหลังเหมือนเดิมแล้วก็สังเกตเอาเหมือนเดิมดีกว่านะครับ
ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นการซิงค์ค่า ตัวค่าต่างๆของรถนะครับกับตัว OBD ซึ่งเราก็อาจจะต้องซื้อ OBD มานะครับแล้วก็โหลดแอปนี่นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะบอกอุณหภูมิอะไรต่อมีอะไรนะครับ พวกอุณหภูมิหม้อน้ำแบตเตอรี่ อะไรประมาณนี้นะครับความเร็วรอบเครื่อง อัตราการสิ้นเปลือง ประมาณนี้ครับผม ซึ่ง ในส่วนอื่นๆนะครับ อันนี้ ก็ Google Map นะครับ โอเคก็จะประมาณนี้ นี่นะครับ ประมาณนี้ Google Map ก็ลื่นดีนะครับทัชลื่นๆเลยเพราะว่าผมซื้อแบบแรมรอมเยอะเลยนะครับ แบบว่ากะว่าจะไม่เปลี่ยนจออีกแล้วนะครับจนกว่าจอจะเบิร์นหรือเป็นเส้นหรืออะไรไปนะครับ โอเค อันนี้เป็นส่วนของ GPS นะครับ แล้วก็ YouTube อะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าจะโหลดแอปอื่นๆก็โหลดได้ใน Play Store นะครับ ประมาณนี้ ก็อันนี้เป็นพัดลมนะครับ ก็สามารถเปิดระบายความร้อนนะครับ ให้พัดลมทำงาน นี่นะครับ CPU ก็จะ เย็นลงนะครับ แล้วก็ ทำงานได้ดีขึ้นนะครับ ประมาณนี้ก็คือต่อให้เราปิดอย่างนี้พัดลมของตัวเครื่องตัวจอ Android ก็ยังทำงานอยู่นะครับ แล้วก็ มีอะไรอีก อันนี้ Equalizer นะครับสำหรับปรับ ตั้งค่าเสียงนะครับ Subwoofer อะไรอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วก็อันนี้เซตตำแหน่งที่เสียงมันจะไปเยอะสุดได้นะครับ ก็เป็นทัชสกรีนเลยก็ดีไปอีกแบบนะครับ อันนี้ก็ชอบเหมือนกัน แล้วก็ เดี๋ยวก็คงจะมีแอปพลิเคชันอื่นๆนะครับ ผมก็เพิ่งได้ลองติดตั้งนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นการตั้งค่านะครับ ต่อ Wi-Fi
สำหรับสรุปการรีวิวเจ้าตัว Android นะครับ ก็ สำหรับใครที่สนใจจอ Android นะครับ ก็ดูหน้ากากนะครับ ถ้ารถเราเป็นรุ่นเก่านะครับ ดูว่าหน้ากากเราเนี่ย ที่มันตรงรุ่นรับจอ Android ได้กี่นิ้วนะครับ แล้วก็ ถ้าเรามีปุ่มที่พวงมาลัยนะครับ ก็อาจจะมีพวกปลั๊ก CAN bus มาเสริมนะครับ ก็ให้ทางร้านที่เขาขายจอนะครับ ช่วยเช็คดูให้ก็ได้นะครับ ว่าปลั๊ก CAN bus เนี่ยมันตรงรุ่นไหมหรือว่าใช้กับรุ่นไหนได้นะครับ ก็ส่วนตัวผมนะครับก็ไม่ได้แบบปลั๊กตรงรุ่นนะครับ แต่ว่าใช้เทียบกับ Mazda รุ่นอื่นได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ ส่วนตัวสายไฟสายเฟยนะครับ ก็ลองเช็คดูนะครับ ซึ่งถ้า ซื้อไปหาตามร้านประดับยนต์นะครับ ก็ให้พี่ๆเขาช่วยต่อง่ายที่สุดนะฮะ อันนี้ส่วนตัวผมเนี่ยก็มีแบบให้พี่ที่ร้านเครื่องเสียงนะครับ ต่อสายไฟให้เพราะว่าสายลำโพงมันไม่ใช่สายแจ็ค RCA นะครับ ด้วยตัว ด้านหลังนะครับ มันเป็นปลั๊กค่อนข้างเยอะอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ที่เหลือก็ต่อ ทั่วไปเลยนะครับ ต่อเสร็จปุ๊บเปิดเครื่องมันก็ มีจอ ทำงานแล้วนะครับ แล้วก็สเปคที่แนะนำนะครับ ก็คือมีพัดลมด้านหลังแรมก็ประมาณ 8 รอม 128 เนี่ยก็น่าจะใช้กันได้ยาวๆแล้วนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งจอ Android เดี๋ยวนี้เนี่ยมีตัวเลือกแล้วก็ฟังก์ชันเยอะแยะมากมายนะครับ รวมถึง เริ่มมี Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แล้วนะครับ รวมถึง สามารถเช็คข้อมูล เดี๋ยวนี้มันมีตัวที่เรียกว่า OBD นะฮะ OBD Bluetooth นะครับ แล้วก็โหลดแอปเข้าจอ Android ได้เลย แล้วก็มันก็จะแสดงค่าต่างๆของรถเนี่ยผ่านจอ Android ได้เลยนะครับ ถือว่าดีมากๆเลยครับเดี๋ยวนี้ โอเค คร่าวๆก็รีวิวประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และถ้าหากมีคลิปอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Let's go.